งูเห่าดำนะจองเวรเราอยู่นะไปทุบงูเห่ามั้งหรือเปล่า ฮะ ไปทำงูเห่ามั้งหรือเปล่า
ไม่เคย
เออ เคยฝันถึงงูไหม
อืม
งูดำอ่ะ
ไม่เคย
ไปทำบุญให้เขาเลย นั่นแหละที่เราทำให้เป็นอย่างนั้นน่ะ งูเห่าดำ
คุณวิเชียรค่ะ
ชำระหนี้สงฆ์เนาะวัดไหนก็ได้
ทำไง
คุณวิเชียรคุณวิเชียรมา
เที่ยวตู้ไง ตู้วัด
อ๋อ แล้ว
เออนี่พี่ก็รู้ งูเห่าดำ นั่นแหละ ที่ทำให้เราเป็นนั่นแหละ
เออ
ไม่รู้ตอนไหนนะเราทำอะไรตอนไหนก็ไม่รู้แต่เป็นงูเห่าดำ
เออ
เออ ฆ่ามันหรือเปล่าหรือไปให้ใครฆ่าหรือเปล่าหรือไปชี้ให้ใครฆ่าหรือเปล่าครอบครัว
เออ เป็น อ่ะ เออ
นั่นแหละไปทำบุญ ลองอธิษฐานดูสิ เนี่ยเอาพนมมือ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไปทำบุญ
จะไปทำบุญ
นั่นน่ะสามร้อยน่ะ วัดไหนก็ได้ใช่ไหมอุทิศให้กับงูเห่า
อุทิศให้กับงูเห่า
งูเห่าดำเออก็ขอให้ร่างกายข้าพเจ้า
งูเห่าดำ
หายหรือเบาบางเดี๋ยวนี้ด้วย
หายเบาบางนี้ด้วย
เออรีบไปทำนะอ้าวลองเดินดูโล่งไหม เดินดู เออ เดินดูถ้ามันโล่งมันเบารีบไปทำเลยแล้วมันก็จะโล่งมากกว่านี้อีก เออ
เข้าไป
นั่นน่ะ
พี่ แม่เข้าไปในห้องนี้ผมเข้าไปได้
เออ เดี๋ยวลองถามว่าให้เข้าไหมเพราะว่าเขาดูดวงอยู่
ต้องแก้ให้ถูกเจ้ากรรมมันต้องทำให้ถูก ทำให้ถูกเจ้ากรรมอย่างนั้นมันก็จะไม่มีผล
เข้าไปได้นะ
อ่ะเป็นไง
ยัง เลย
หันหลังมา ทำบุญนั่นน่ะให้งูเห่าดำมันน่ะก้มนะจะทุบหลังแล้วนะ ยืดขาไป ยืดขาตรง เออ เอาลุกเดิน ยังไง อืมถ้ามันเบาบาง เราก็ไปรีบไปทำบุญ แล้วก็มาซ้ำได้เรื่อยๆ
ครับ
เออ เป็นไง
ยัง
เราอย่าไปคิดว่ามันจะหายทีเดียวเลยนะ เพราะอาการเราเนี่ยมันเหมือนอัมพฤกษ์ครึ่งซีก เข้าใจความหมายไหม เพราะฉะนั้นคำว่าทีเดียวยาก มันต้องค่อยๆดีขึ้น เข้าใจไหม
ครับ
เออ แล้วตอนเนี้ยมือเมอเราลองเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงสิ
มันมันไม่ไม่ได้
เออ ไม่เป็นไรนี่ เราเหวี่ยงขึ้นไปอีก
มันเก่งมันเก่ง
เออ มัน เหวี่ยงขึ้นไปอีก เออ มันสูงขึ้นหัวแล้วนะ เออ นี่ไง เราไม่รู้ตัวนั่นน่ะ มันสูงขึ้นหัวแล้วนะ เก่งมันก็คือเก่ง แต่มันเหวี่ยงได้แค่ไหน อ้าว เหวี่ยงให้ขึ้นหัวเลย แรงๆ เออ เหวี่ยงอีก เออ ดีแล้วนะ อ้าว หันหลังมาอีกทีนึง ก้ม เอาลุก เหวี่ยงแรงๆ เหวี่ยงให้สูง ดี สูงกว่านี้อีก แรงขึ้นอีก เออ แรงขึ้นอีก ดี อ้าว แรง เออ พอแล้ว ไปทำบุญอย่างเดียว
ทำบุญเมื่อวานแล้ว
เออ ไปทำ ไปทำ ไปทำแล้วก็มาซ้ำได้
ครับ
ไปทำแล้วถ้ามันโล่งมันเหวี่ยงขึ้นได้ดีอีก ก็ค่อยมาซ้ำได้อีก
ครับ
เราช่วยฟรีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
กลับบ้านได้เลย อ้าว เรียบร้อยแล้วนะ จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ